หรือมาไม่ก็มาเดินตามอาจารย์จิมก็ได้
เนี่ยค่ะเดินตามแล้วจับเอาไป
จับอาจารย์จิมก็ได้
อ่ะจับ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 
โคโค่โคโค่ ไม่ได้จับเหรอ
ไม่ไม่อย่าเพิ่งครับเดี๋ยวเดินตามดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวให้อาจารย์กินก่อนแล้วต่อด้วยอาจารย์แบงค์ไง
อ่ะจับจับ จับจับจับ
อ่าคุณพี่ครับเดี๋ยวเสร็จพิธีทางสงฆ์นะครับเดี๋ยวนิมนต์ไปที่เลยนะครับ
นี่ครับคนคนคนที่จับครับคนที่จับคนที่จับ
นะครับ
ได้หมดได้หมด
อ่า
นี่ครับคนที่จับ คนที่จับครับ
จับจับมาเลยค่ะตามมา แล้วส่งผ่านน้ำมนต์กลับมาค่ะ
เดี๋ยว
จับครับจับ
ถ้าสมมติยืนยันเสร็จแล้วให้อาจารย์แบงค์เริ่มแล้วนะครับ
อาจารย์แบงค์เริ่ม
เออ
รบกวนอาจารย์แบงค์ต่อแถวเลยนะครับ
ย้อนกลับอาจารย์แบงค์จะย้อนกลับจะเดินถอยหลังนะครับ
แล้วเดินเดินย้อนกลับมาทางวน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 
อ่าวนวนวน
เดินวน
เดินถอยหลัง
วนวน
มาทางนี้ต่อเลย
อ่า
เป็นขบวน
เรามาร่วมมือกันก็ได้ไม่เป็นไร
จับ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 
เป็นขบวน
อ่าผมน้ำมนต์ก็คือให้ความร่วมมือกับ
เราต้องเล่นแบบง่าย ๆไม่ต้องคิดมาก
โคเหล่านี้นะครับ เพราะว่าเขาผ่านร้อนมาแล้วตอนนี้ก็คือเขาจะมีเป็นสุข
พอแล้วเนาะวนต่อไปเราก็วนมาอีกสี่รอบ
พักพิงนะครับ
ตัวใหญ่อ้วนด้วยเหรอ
เขาจะร้องไห้ตรงเนี้ย
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะจ๊ะอายุยืนยาวแล้วก็มีลูกเยอะๆ จะได้
เขาก็ร้องหลายตัวอยู่หรอกเนาะ
เข้าโครงการหลวงต่อไปอ่าต่อไปครับไปต่อแถวคนแรกก็คืออ่ารบกวนปากเสด็จน้ำหน่อยนะครับ จะได้มีน้ำเหลือทุกๆคนอ่า เดี๋ยวยืนรอตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะใช้เวลาตรงนี้ประมาณสักยี่สิบนาทีปากกว้างๆนะครับยืนแบบนี้ครับแล้วก็เหมือนกับพระ
ไปถึง เลยสะบัดไปถึงนู้นเลยครับ
อ่าเดี๋ยวไปหน่อยนะ.